สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะเอ่มจะเล่นแมปแบบนี้ เพื่อให้ทุกคนดูว่ามัน เอ่อ ว่าผมจะทำอะไรบ้าง แค่นั้นแหละ อ่ะ รอ เสียงรถดังมากเลย เกมใกล้มาละเมื่อไหร่จะได้เนาะอ่านี่ ได้แล้วได้แล้ว เย่เปิดเสียงหน่อยอ๋อเปิดดังสุดแล้ว โอเค เออ จอบักจอบักเอาล่ะ เริ่มมาได้เวลาขยายตัวอืม แปลกๆทำไมแปลงร่างไม่ได้อ๋อนี่ไงได้แล้วได้แล้วเอาแล้วทำไมตัวผมเป็นนั่นน่ะ เอ้าเออเออโอเคได้แล้ว อ่า โอ้โอ้แหลกแหลกแหลกอื้อซ่าเลย เอาเอาของในตัวเอาก่อนนี่ทุกคนสิ่งที่ผมทำไว้ ผมจะเอามาโชว์ นี่ ว้าวยี่กระต่ายเละมาก ไอ้นั่นจะดูตัวของผมสิ ว้าว อืม ฟันมัน เอ่อ ไม่เหลืองเกินไปหรอกมั้งโยนทิ้งไม่เอาเฮ้ยมันมีคนหยิบแน่เลยไอ้นี่อะไรเนี่ยเอาล่ะ วันนี้ผมคิดออกแล้วว่าจะทำอะไร ในเวลาสร้างของ เอ่มจะสร้างอะไรดีเนาะเอ่อ ผมคิดไม่ออกแล้วว่าจะสร้างอะไร เอ่ออืมอ๋อ คิดออกแล้วผมสร้างหน้ากาก หน้าอ้าวพิมพ์ไม่ได้อ่างั้น โอเอาไม่ได้ โอ เขียนโอไปเลยดีกว่าไม่ไม่มันเลขศูนย์ปึ๊บ ปั๊บ เอาละ เอ่อ วิธีการทำหน้ากาก เอ่อ ทำยังไงวะ ทำยังไงเนาะหน้ากาก เอ่อ ทำเป็นวงกลมหนึ่งอัน ปึ๊บ ขยายใหญ่ เอ้า บั๊กอะไรอ่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ ปึ๊บ ขยายใหญ่เลย ปึ๊บ ให้ใหญ่ประมาณ สักหัวของเรา เข้าไหม ก็คงน่าจะได้ เอ๊ะหรือว่า อ๋อคิดออกแล้ว บล็อกสี่เหลี่ยม อืมมันเป็นหน้ากากสีส้ม แต่หน้ากากผ้าปูไฟ เอาล่ะ อย่าบังดิ จึ๊บ ทำซ้ำ ปาก ช่วงไหม สองรอบ ปึ๊บ แบบเอา อืมแบบนี้ก็ได้ มันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มันต้องให้พอดี ยังไงเนาะ ประมาณนี้ โอเค ทำซ้ำ ปรับ จากนั้นขยับมันออกมา ปึ๊บ หนึ่งสอง เก็บมันลงมา จึ๊บ ปึ๊บ ไม่พอดีก็ ขยับแล้ว โอเค แล้วหลังจากนั้น เอ่อ ปึ๊บ จึ๊บ มันพอดีเป๊ะ เอ๊ะแต่ว่าไปทำไมสีมัน ทำไมมองทางนี้สีมันไม่เท่ากัน ยากอะ จึ๊บโอเค ปึ๊บ อ่าเดี๋ยว ทำไมผมไม่ทำอันใหญ่เลย จึ๊บ หยิบให้มันหันมาทางนี้หน่อย ปึ๊บ อาจจะแวบ ใช่ไหม นี่ โอเค ปรับ อืม ได้ ได้ยุเดี๋ยวนะ โอ้โห ใหญ่เกิน เออเดี๋ยวตรงถ้าเกิดออกไปตรงนั้น มันก็น่าจะใหญ่พอดีแหละ อืม เจ็บ คือหน้ากากต้องเป็นแบบนี้คนละทาง และ ทำจมูก ปาก เปิบ แต่ง ปรับขนาด ชื้อ อืม มันใช่ มันใช่ไหมนะ จากนั้น ฉับ อ๋อนี่ โอ้เกม ผมอยากเข้าเซิร์ฟวิวเลยแต่แบบเข้าแล้วมันเกมเป็นอะไรไม่รู้ แบบ มันไม่เข้าเซิร์ฟปกติ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่าฮะ ชื้อ ชแวบ อะไรเนี่ย รถจิ้ม ชื้อ อืม หน่อยหน่อย ประมาณนี้ ทำไปทำมามันเริ่มไม่ใช่แล้วนะ ใช่แน่นะวิ คน ตอนนี้ผมโคตรคงกระพันเลย เซิร์ฟ เอ่ม เอ่อ เดี๋ยว ชึบบันทึกลงไป โอเค หลังจากนั้น ปรับ เลือก ปึ๊บ โอ้โห นี่มันเกาะ นี่มันหน้ากากหรือโล่วะเนี่ย คงจะไม่ใช่แล้ว แถมหน้ากากยังเหลี่ยมเลย เกมนี้มันก็มีหน้ากากอยู่แล้ว โอ้โห ทำซะหน้ากากโล่เลยเรา ดูขนาดดิ มัน มันคงจะใหญ่ไปจริงเลย ดูดิ ดู โอ้บาย <laughs> ทำเป็นหมวกเลยไหมเนาะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มันต้อง ทำให้มันเล็กลงมา มันใหญ่มาก ใหญ่เกิน ใหญ่ ใหญ่จัดอ่ะ สี ทำให้เล็กลง ปรับ ประมาณนี้คงจะพอ บันทึก โอเค และอันนี้ ทิ้งไป ลบ อ่าเอามา เล็ก ลง มานิดนึง นิดเดียว เล็กลงมานิดนึง มันเล็กลงตรงไหนวะ แวบ หน้ากาก นี่ จ้า เย้ ข้ามีหน้ากากแล้ว เย้ หน้ากาก หน้ากากคงกระพัน ใครยิงปืนใส่ยิงไม่เข้าแน่เฮ้ย คิดออกแล้ว จะทำ ดาบ กับโล่ดีกว่า เอาไว้เป็นคลิปหน้าละกัน เพราะตอนนี้ไม่มีอะไรทำแล้ว ลาก่อนทุกคน เดี๋ยว อืม โอเค แล้วก็ บ๊ายบาย